ครับผมจะมาโชว์รูปที่ผมวาดนะครับ เพิ่งเสร็จอันนี้ครับเมื่อกี้เลย อันนี้ TV Woman ตอนถอดหัว อันก็เหมือนกันแต่เป็นข้างหลังนะครับ แต่นี่คือกลุ่มทีวีที่ผม เห็นนะครับ หลายๆครั้ง เนี่ย TV Woman TV Man ทีวี Big TV Man Titan TV Man ดู ผมใช้สีน้ำครับ นี่แก้วใส่น้ำ
โอ้ยน่าสงสารเนาะ
ดูครับ ดำปิ๊ปีอะ
โดนผม
โคตรดำเหมือนทุกคน แก้วน้ำกินของผมด้วย แล้วอันนี้คือสีน้ำที่ผมใช้ ไอ้สีส้มเนี่ย โอ้โห โดนผสมสีไปแล้วครับ ผมละเลงแบบเนี้ย เดี๋ยวละเลงให้ดู แบบเนี้ย แล้วมันก็กระจุยกระจายไปฝั่งเนี้ย ล้าง <laughs> สีน้ำเงินมีสีฟ้าด้วย อันนี้สีฟ้า อันนี้สีน้ำเงินสีเดียวกันเลย แต่สีฟ้าผมใช้ไปแล้ว ก็คือตรงเนี้ยเนี่ย ไอเด็กคือสีฟ้านะทุกคน ครับสีที่ผมใช้ไปแล้วก็คือสีน้ำครับ บ๊ายบาย